ไปไปไป ไปเที่ยวปักใต้ ไปแลนั่งลุง ไปแลโนรา
ท่านผู้ชมครับนำท่านผู้ชมกลับเข้ามาในรายการแหลงข่าวรอบเกาะ ideatv8 ช่วงสุดท้ายของรายการครับเป็นช่วงถ้าเป็นวันปกติเนี่ยจะเป็นช่วงคุยกับผู้นำแต่วันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ก็เป็นวันที่เราจะต้องเป็นช่วงแหลงข่าวเล่าคลิปนะครับตอนนี้ครับผมนะครับตอนนี้คนที่จะมาแทนน้องยุ้ยก็คือน้องเข้มวันเฮมราชหรือว่าน้องตูเจ้าของคลิปนะก็มาแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่หน่วยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีแขกรับเชิญก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> เพราะว่าแขกรับเชิญมารออยู่พักนึงแล้วนะคะ
โอ้มาต้องแหลก
เตรียมความพร้อมอ๋อ
บ่ายสามนู้
เตรียมรายการเลยนะ
คือจะ
นักกว่าพิธีกร <laughs> มาก่อนพิธีกร
มา <laughs> คือ ผู้นำวันนี้คือผู้นำวันนี้ที่มานี่นะ
ค่ะ
ที่มาวันนี้เนี่ยเพราะว่า
อย่าบอกว่าเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับ
ไม่ใช่
พี่หน่วยนะ
นี่หลุนน้องไล่ปีแต่ว่าคือตั้งใจเอ๊ะถึงความตั้งใจมาต้องบ่ายสามนู้
โอ้นั่น ค่ะ อื
ที่จะมาถึงบ่ายสามที่นี่ก็บอกว่าข้อมูลนี้เตรียมมาเต็มที่เลย
ม ค่ะนะคะ
คิดว่าท่านผู้ชมนะครับจะได้ประโยชน์มากับช่วงแหลงข่าวเล่าคลิปในวันนี้
ใช่แล้วค่ะอย่างที่บอกค่ะว่าทุกๆวันศุกร์เราก็จะมีประเด็นเรื่องของแหล่งข่าวเล่าคลิป
ครับ ครับ
หยิบเอาคลิปนะคะที่ว่าน่าสนใจนะคะที่เกิดขึ้น
ครับ
ในสังคมบ้านเราเนี่ยเอามาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันแล้วสัปดาห์นี้นะคะตูไปหยิบประเด็นคลิปที่พูดได้เลยว่ากาเกี่ยวเนื่องกับชีวิตประจำวันของคนเรายิ่งช่วงนี้นะคะก็มีประเด็นข่าวเรื่องของเด็กจมน้ำค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะถ้าพูดถึงเรื่องของทั่วประเทศนะคะในขณะเดียวกันของจังหวัดภูเก็ตเราในปีนี้ก็มียอดเสียชีวิตจากเหตุเด็กจมน้ำแล้วด้วยนะคะในพื้นที่เท่าที่ตรวจสอบข้อมูลกับเราไว้แต่ส่วนพื้นที่อื่นๆเนี่ยก็ไม่แน่ใจที่
ครับ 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 เดี๋ยวในห้างนั้นนะตะมุนดาวไว้ใช่ใช่
ใช่นะคะก็ต้องมาคุยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการยิบเรื่องราวมาเล่าให้ฟังวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นอุทาหรณ์ดีๆแล้วก็เป็น
ครับ
เรื่องที่จะให้ท่านผู้ปกครองได้ระมัดระวังนะคะเราไปดูคลิปกันก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเชิญ
ครับ ไม่แนะ นำก่อนนะนำจื้อ
แน่นอนให้รู้จักท่านก่อนใช่ไหม
อ๋อ ครับรู้จักก่อนครับ
เราไม่ดูคลิปก่อนใช่ไหม
ไม่ดูคลิปก่อนแนะนำก่อนนะเรา
เอาแนะนำท่านก่อนก็ได้ค่ะนี่คือแขกรับเชิญของเราวันนี้ที่เชิญท่านมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นคลิปของเรานะคะนายแพทย์คณินนะคะกีรติพงศ์ไพบูลย์นะคะท่านก็จริงๆแล้วท่านก็เป็นแพทย์ที่ดูแลหลายๆด้านนะแต่หนึ่งในนั้นก็คือการดูแลเกี่ยวกับอุบัติเหตุฉุกเฉิน
ครับ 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 ครับ
นี่จมน้ำกับฉุกเฉินเหมือนกัน
เป็นไปเฉพาะทาง ก็เรียกว่าจริงๆแหละถ้าเรียกภาษาบ้านเราก็คือเป็นหม้อ
ค่ะ
หนักกู้ชีพในเบื้องต้นคืออุบัติเหตุเกิดมานี่
ใช่จ้ะ ค่ะ
คือตายไม่ตายไม่รู้แต่ต้องกู้ชีพไปก่อนคือจะเชี่ยวชาญจะรู้ว่านี่ต้องทำอย่างไรวันนี้ห
ใช่ ค่ะ
ม้อคณินนี่จะรู้แล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้มาแทนแพทย์ใหญ่ด้วย
ใช่ อ๋อค่ะ
มาแทนท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตนะ
ไหน ใช่นายแพทย์ขจรศักดิ์นะคะท่านก็บอกตอนแรกเนี่ยตัวเป็นคนประสานงานไปท่านบอกว่าอุ๊ยเสียดายมากเนี่ยเพราะว่าท่านติดภารกิจด่วนก็เลยให้ทางด้านนายแพทย์คณิตมาพูดคุยถึงประเด็นนี้
ครับ ครับแต่ว่าก่อนจะไปชมคลิปนะ
จ้ะ
ก่อนจะไปชมคลิปเนี่ย
วะ
พี่สงสัยว่าวันนี้ตูใส่จะช่วยมันนี่ช่วยนะฮะมาละมาช่วยจริง
ยืมก็มา <laughs> กับเรื่องที่บอก
ไปเอาแกร้านเนี่ย
เดี๋ยวที่ทางว่าสวยนี่ไม่ถึงอะไรสวย
เสื้อนี่ช่วยคนนั้นช่วยอยู่แล้ว คือตอนนี้ไม่ใช่
ให้ไป20 บาทแบบมองแม่งอยู่นี่แคบกับแคบฮะ
ไม่ใช่ คือแต่แรกวันนี้ไอ้หม้อ คือใคร
ให้หม้อไกลคนไกล
ไอ้หม้อแกได้ใครก่อนไอ้หม้อได้ใคร
ไม่รู้ไกลหรือว่านักกว่าเดิม <laughs> ไม่รู้ไกลหรือว่าเกลียดกว่าเดิมเลย
ว่าแต่ว่าพี่ฟังสัญญาณที่คำพูดของหม้อได้เลยว่าหม้อว่าแกสวยจริงๆกันแล้ว
ค่ะ เอาไม่ได้ได้ชุดแบบนี้ก็ต้องขอบคุณกันนิดนึงวันนี้ไปยืมเข้ามา
อ๋อครับ อ๋อยิ้มของใครอ่ะ
สนับสนุนมาเลยนี่กับร้านดีว่าในเอ็กซ์โป
อ๋อดีวะ อ๋อครับ
จุดสวยๆนี่อันนี้จุดสีม่วงให้เข้ากับช่วงนี้เลยนะคะรวม
ได้ได้ได้ครับ
ฉลองนะคะในส่วนของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนั่นเองนะคะ
ครับ อ๋อครับ 6 รอบ 5 รอบ 60 ปีครับ
5 รอบ5 รอบ 60 พรรษาค่ะเอาไปดูคลิปกันดีว่า
ครับ ดูคลิปครับท่านผู้ชมครับ
นะคะไปดูคลิปกันก่อน
ลูกเดี๋ยวก่อน เอาคาดปากก่อน
เอ้ยเช็ดไปแล้วบ้านนั้นไอ้เช็ด
เอารถมาติล่ะเอารถมาแล้วมา
ไปน้ำไม่ไป
ปอดไปปอด
ไผปอดไผปอดไผปอด
บ่ไปบ่ได้ไปบ่ได้มันน้ำมันอันนี้บ่เป็นคนเป็นลมไหม
ลมโจร
เออเล่น
โดนแล้ว
ฟื้นปะฟื้นปะ
กำลังออกกำลังออก
ทุกดีดิ
น้ำมันจมน้ำโดนแล้วมันขาดอากาศอันนี้แล้ว
ดูหรือพล้อม
ไม่ต้องดูแต่ว่าอันนี้แล้วมัน
พลมัดพลมัดพลมัดเอ้า พลมัดบัดจิมา
เป่าเลย
เรียกขาดอากาศหายใจนี่
เอาแบกขึ้นแบกขึ้น
บอมัน เอาอีกเนาะ
พร้อมเด็ดพร้อมเด็ด
พอ พยายามเรื่อยๆพยายามเรื่อยๆ
เอาอีก
เอาอีก
โอ้ยพื้นอ่ะ เร็ว
เอาอีก
เร็ว
น้ำเขา
กูโดนแล้วเอาไปอีกเรื่อย
กูชีพอะไรกูชีพอะไร
เออน่ะปากกันเลยเนาะ
โอ้ยบ่ย่างดอกอันนี้แล้ว
ยังมันอันนี้แล้ว
เป่าไปเลยเป่าไปเลยซอย
ไปเรื่อยครับไปเรื่อยก่อน
ซอยเป่าไปเลยเอาอันนี้กัน
หายใจอยู่หายใจอยู่ หายใจอยู่
หายใจยืนบ่
เอาลูกพัง ฮะ
นั่นเอามาแล้ว
พี่ต้องจับชีพจรดูพี่ต้อง
นั่นแหละนั่นฟื้น
โอ้
เอาอีก
เอาไปอีกไปอีก
หายใจอยู่หัน ฟื้นแล้วฟื้น เอาพี่ต้อง เอาแบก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 เอาแบก แบกแบกกันเนาะแน่แล้ว แบกแบก
เอาขึ้นหลังอีกเอาขึ้นหลังพาดมาพาดมาไหมพาดมาไหม พาดมาไหมจับขาด้วยจับด้วยกันนี่เด้อ
พัดมาพัดมา
เดี๋ยว
เอากดหัวใจเลย
เอาลงมาลงมาลงมา
เอากดช่วย
จับช่วยกันหน่อยดิพอลงมาคนมาช่วยกันคน
เอาเป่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 าอีกหน่อยครับ
เป่าเป่าอีก
เป่าอีกหน่อยครับ เป่าอีกหน่อยครับเป่าอีกหน่อย
ไปเต็งห่มนะไปเต็งห่มเต็งห่ม
เอาเป่าอีกเป่าอีก
เป่าหัวใจไหม เป่า
เอาเป่าอีกเป่าอีกครับเป่าอีก
เอาจนหมด
เดี๋ยว
อย่าไปเฮ็ด
รถกูฉีกกูสาด
นี่นะคะเป็นคลิป
เอาเป่าอีกเป่าอีก
เกิดขึ้นนะคะก็อย่างที่เห็นในภาพเลยเพราะว่าเป็นคลิปที่เกี่ยวเนื่องกับการจมน้ำนะคะ แต่ว่าเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นในประเทศไทยแต่ว่าในประเด็นในคลิปเนี่ยไม่ได้แจ้งนะว่าที่ไหนแต่ว่าเป็นโซนภาคอีสาน
อันนี้ก็เป็นข้าวนะรู้สึกว่าถ้าจังหวัดภาคอีสานครับ
ใช่ไหม
จะไม่ได้ว่านครพนมนะรู้สึกว่าคือนี่เป็นข้าว
นานแล้วนานแล้วนะคะเมื่อถ้าจำไม่ผิดเมื่อปีที่แล้วนะคะสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปที่มีการพูดเรื่องของวิธีการปฐมพยาบาลด้วยแล้วเรื่องของอย่างที่บอกค่ะว่า ช่วงปิดเทอมเด็กๆก็พากันไปเล่นน้ำวันนี้คลายร้อนกันแล้วก็เกิดเหตุเพราะว่าผู้ปกครองก็ไม่ได้ดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะที่หยิบมานำเสนอนี่แหละค่ะให้ทางคุณหมอนะคะพูดถึงเรื่องของการปฐมพยาบาลกันก่อนเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเหตุเวลาแบบนี้นะคะอย่างที่เราเห็นในภาพเลยการปฐมพยาบาลของเขาพันบือบางคะคุณหมอคะ
คือการปฐมพยาบาลเนี่ยครับคือเริ่มต้นจากการที่คนที่ลงไปช่วยก่อน นะครับคนที่ลงไปช่วยเป็นคนที่ลงไปกู้ชีพเนี่ยครับ อันแรกเลยคือ ต้องเป็นคนที่ว่ายน้ำเป็นก่อน นะครับ คือในคลิปเนี่ยโอเคที่ เป็นคนทั้งกลุ่มที่ลงไปช่วยแล้วก็เป็นทางกู้ชีพแต่ถ้าเกิดว่าเราเกิดเป็นคนที่ต้องลงไปเองเราต้องมั่นใจก่อนว่าตัวเราว่ายน้ำเป็น นะครับนั้นคนลงไปช่วยต้องมั่นใจว่าปลอดภัยไม่งั้นจะกลายเป็นเพิ่มภาระให้คนอื่นนะครับ
ที่คุณหมอพูดอย่างนี้หมายถึงว่าคนที่ลงไปช่วยเนี่ยอันดับแรกคือต้องมีสติก่อน
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเราลงไปช่วยด้วยความตกใจเนี่ย
ใช่ครับ
เพราะเกิดเราลืมไหมว่าเราว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยมันก็เป็นภาระ
ใช่
ภาระดีไม่ดีก็จมทั้งสอง
ก็จมทั้งสองคนใช่ครับ
เขาบอกว่าคุณหมอคะจริงหรือเปล่าคะเวลาเราเข้าไป ดูแลหรือว่าไปช่วยเหลือเนี่ยนะคะวิธีการเข้าก็ต้องเข้าให้เป็นด้วยในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือเด็กจมน้ำ
ใช่ครับคือถ้าเกิดว่าตอนที่ลงไปแล้วเขาไม่มีสติแล้วเด็กไม่มีสติแล้วเนี่ย ไม่คืออันนั้นเราจับขึ้นมาได้เลยใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าตอนที่เขามีสติอยู่อันนั้นเราจะเรียกว่าเป็นภาวะของแพนิคคือเป็นภาวะดิ้นรนที่เขาต้องไขว่คว้าทุกอย่าง นั้นมือเขาจะกอดทุกอย่าง ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปทางด้านหน้าเขาจะกอดรัดทุกอย่างของเราหรือว่าจะกอดล็อกคอหรือ ทำให้กระทั่งเราจมน้ำลงไปรัดขารัดแขนอะไร
อืม อืม
ค่ะ
นั้นก็จะมีวิธีการเข้าของหน่วยกู้ชีพเขาที่บางคนก็ต้องเข้าด้านหลังแล้วก็
อืม
ค่ะ
ต้องล็อกให้คนไข้อยู่นิ่งๆได้
อ
อืม
ต้องปลอบคนไข้ได้หรือ
ืม
อืม
อะไรเงี้ยครับ
อืม
ที่จะทำนะครับ
ค่ะ
อืมอืม
ต้องมีวิธีการเข้า
ครับ
เขาบอกว่าปลอดภัยที่สุดถ้าเราเข้าไม่เป็นปลอดภัยที่สุดคือใช้อุปกรณ์
อืม
คือต้องมีอุปกรณ์อยู่ในระหว่างตัวอย่างเช่น
อืม
อืม
ขอนไม้ก็ได้
อืม
ค่ะ
ผูกเชือกหรือว่าเป็น
ครับ ครับ
โยนห่วงยางอะไรไปก็ได้ขวดพลาสติกก็ได้ให้เขาเกาะไว้ก่อน
ครับ
ค่ะ
อืมอืม
นะครับตรงนั้นก่อน
อืม
ครับ
อืมค่ะ
ครับผม
จากที่หมอดูเนี่ยหมอดูที่ว่า
ครับ ครับโอเคนะ
ในคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยคลิปเนี่ยวิธีการเขาลงไปกู้ชีพเนี่ย
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยก็คงจะไม่ใช่หมอแล้วครับไม่ใช่หมอพยาบาล
ไม่ ไม่ใช่มืออาชีพในการเข้าไปกู้
ครับครับ
ตำรวจทั้งนั้นเลยครับ
แล้วว่าอย่างนั้นในเบื้องต้น
ครับผม
ตำรวจเนี่ยคือคนเหล่านี้ก็จะชำนาญในเรื่องของการจับโจรนะครับแต่วันนี้ก็ไป
ค่ะ <laughs>
ครับ
ช่วยชีวิตคนจมน้ำเนี่ย
ครับ
ค่ะ
จากที่หมอดูเนี่ยมันมีตรงไหนเป็นจุดอ่อนข้อบกพร่องบ้าง
ครับเคน
ค่ะวิธีการที่ถูกต้องยังไงคุณหมอสมจิต
ครับ
เออ
คือต้องชมเขาก่อนอันหนึ่งตรงที่ว่าเขาสามารถที่
ค่ะ
ครับ
จะเข้าไปถึงแล้ว
ค่ะ
เขาประเมินแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็ปั๊มหัวใจเลย
ค่ะ
นะครับ
อืม
อ๋อ
คือการที่คนที่ ไม่สามารถที่จะประเมินทางการแพทย์ได้นะครับถ้า
ค่ะ
ครับ
อันแรกเลยเข้าไปเนี่ยต้องดูก่อนว่าคนไข้มีสติไหม
ค่ะ
นะครับ
อืม
ถ้าคนไข้ไม่มีสตินะครับ ถ้าเราทำอะไรไม่เป็นเลยนะครับหรือว่าคนไข้หรือว่าเราไม่มีสติด้วยเนี่ย
ค่ะ
ให้จับคนไข้นอนตะแคงหรือว่านอนตะแคงหน้าก่อน
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะถ้าตะแคงหน้าเนี่ยมันจะช่วยเปิดไม่ให้ลิ้นเข้าไปอุด
โอ
อ๋
นะครับใช้
้
อ
นิ้วล้วงที่คอไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้คือแล้วก็นอนตะแคงแล้วก็โทร หา หน่วยที่ต้องการนะครับ 1669หรือโทรหาตำรวจนะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณหมอคะแล้วหนูเห็นในคลิปนี้เขามาปุ๊บเขาเขย่าอะเขาเขย่านี่คือยังไงตรงนั้นวิธีการนั้นถูกต้องหรือเปล่าหรือยังไงวิธีการ
ครับ ตรงนี้ เขาเขย่าก่อนเลย <laughs> ครับ คือตัวเขย่าเนี่ยจะเป็นวิธีการที่เราเชื่อกันว่าเราจะต้องทำให้น้ำออกตรงนี้นะครับ
ค่ะ ให้เขาเอาน้ำออกมา
อ๋อ
อ่า
บางคนก็ใช้วิธีแบกขึ้นหลังแล้วก็วิ่งบางคนก็ใช้เขย่าอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะให้เขย่าเพื่อให้เด็ก
ใช่ครับแต่
อาเจียนออกมา
คือ มันก็ทำให้น้ำออกจากคอได้
ครับ
ค่ะ
ท้องได้แต่ว่าที่เราต้องการเนี่ยคือต้องการที่จะให้เลือดสูบฉีดก่อนเลยคือ
ค่ะ อ๋
อืม
ขึ้นมาปุ๊บเราอาจจะไม่ต้องเสียเวลาในการเขย่าหรือว่าวิ่งรอบๆบางคนเสียเวลาวิ่งรอบๆแต่ว่ายังช่วยไม่ได้ดูเรื่องเกี่ยวกับการปั๊มหัวใจหรืออย่างนั้น
อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับ
อ๋อ
ถ้าเราประเมินว่าเขาไม่มีสติแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้าคนที่ปั๊มหัวใจเป็นก็อยากให้ปั๊มหัวใจเลยนะครับเพื่อที่จะให้มีการสูบฉีดเลือดก่อนเลยนะครับ
ค่ะ อ๋
อืม
เพราะเวลาตอนคนจมน้ำเนี่ยที่สำคัญคือออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่ทัน
อ ค่ะ
อืม
นะครับถ้าออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดภาวะพวกสมองบวม
ค่ะ
แล้วก็จะเกิดภาวะที่สมองใช้การไม่ได้เลยเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อืม
คุณหมอคะถามถึงวิธีการผายปอดกับปั๊มหัวใจอันไหนมาก่อนมาหลังคะ
ครับผมครับ ครับ ปั๊มหัวใจครับปั๊มหัวใจก่อนเลย
อ๋อ
อันดับ
ครับแค่
ปั๊มหัวใจ
แรกเลย
นี้ครับปั๊มหัวใจก่อนครับ
นะไม่ใช่ผายปอดนะพี่หน่วยหนูก็เห็นพี่หน่วยปุ๊บปั๊มผายปอดก่อนเลยมาอันดับแรก
ครับผม
คุมสติไม่อยู่
โอ้ คุณสติไม่อยู่
ตก
ไปถึงควายควายปอด
ตกใจ
ครับ
ขวนก้อนแบบนี้ไม่ได้นะ
คือ ก็จะมีช่วงหนึ่งของการแพทย์ที่เขาจะพูดถึงว่า
ครับ
มีการช่วยหายใจก่อนแล้วค่อยปั๊มหัวใจแต่ว่าระยะหลังนี่คือ
ค่ะ ค่ะ
มีการพิสูจน์ออกมาแล้วว่าการปั๊มหัวใจจะช่วยได้ นะครับเพราะ
อ๋อ
อืม
อย่างน้อยปั๊มหัวใจเนี่ยเลือดก็จะวน ไป
ค่ะ
อ๋อครับ
เลี้ยงก่อนแน่นอน
ค่ะการปั๊มคุณหมอคะวิธีการจริงๆมันเป็นยังไงอย่างถ้าดูในคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยเขาก็แบมือห่างๆปั๊มลงไปถ้าเราดูสังเกตให้ดีๆนะคะแต่จริงๆวิธีการที่ถูกต้องเท่าที่ทราบมันก็ต้องประสานมือใช่ไหมหรือยังไงคะ
นะครับ นะ อ่าใช่ครับใช่ครับเชิญ ครับผม ใช่ครับจะมีวิธีการที่ประสานมือนะครับแล้วก็กดลงไปตรงบริเวณตรงตำแหน่งของกลางหน้าอกนะครับก็จะมีตรงบริเวณตรงกระดูกแกนกลางหน้าอกตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ต้องกลางเนาะ ค่ะ
อืมอืม
นะครับ
ค่ะค่ะ
ที่จะต้องวัดขึ้นมาจากลิ้นปี่ขึ้นมานะครับ
อ๋
อืม
แล้วก็กดลงไป
อ ค่ะ
นะครับแล้วก็กดลงไปเนี่ยต้องได้แรงที่เหมาะสมนะครับก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
ปุ๊บ
ใช่ครับเราก็จะต้องฝึก
ค่ะ
คือ เราจะต้องมีการเรียนรู้คือผมสนับสนุนให้คนไทยเนี่ย
ค่ะ
ได้ฝึกกันทุกคนนะครับ
อืม
อ๋อค่ะ
เพราะว่า ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์หรือไม่จำเป็นเฉพาะ
ค่ะ
ครับ
คนกู้ชีพ
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราทำเป็นเนี่ยครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเมื่อกี้นี้ถ้าไม่ใช่ตำรวจ
อืม
อืม
ถ้าไม่ใช่คนที่ปั๊มหัวใจเป็น
ค่ะ
ถามว่าถ้าเป็นชาวบ้านที่ช่วยขึ้นมาเขาปั๊มได้ไหม
ค่ะ เออ
ถ้าคนชาวบ้านเขาไม่รู้
ค่ะ
อืมอืมอืม
เขาก็ปั๊มไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้น
ครับ
เราควรที่จะฝึกกันทุกคนนะครับตรงนี้
อืมจริงๆ
อืม
ครับผมครับ
เขามีการให้เราไปฝึกเองถ้าเกิดว่าเรามีความต้องการอยากเรียนรู้เราก็ไปขอฝึกเองได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ได้ครับได้ครับแล้วก็ทุกวันนี้นี่คือทางด้านสาธารณสุขเนี่ยครับพยายามที่จะออกไปให้
ค่ะ
ครับ
ความรู้กันอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ที่โรงเรียนก็มีนะครับทั้งเรื่องของหน่วยงานต่างๆนะครับตำรวจเอยหรือว่ากู้ชีพเอยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
รวมถึงตรง lifeguard ตามสระน้ำหรือ
ค่ะ
อืมอืม
ว่าตามริมหาด
ค่ะ
ครับ
สาธารณสุขของเราก็ออกไปให้ความ
รู้สำหรับ
รู้ให้ความ
อืม
พี่น้องอยู่แล้ว
ครับ
ครับผมใช่ครับ
ทีนี้ประเด็นหมอมันจะมีประเด็นว่า
ครับผม
ในการที่จะไปปั๊มหัวใจเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งก็ตอนนี้มีการเขาเรียกว่าอาจจะมีการค้นคว้าใหม่
ครับ
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นข้อสรุปใหม่อย่างหนึ่งว่า
ผมครับ ครับ
อันดับแรกคือในเมื่อคนป่วยคนไข้เนี่ยมันหมดสติ
ค่ะ
อันดับแรกคือทางที่ดีคือทำให้การสูบฉีดมันเกิดขึ้นก่อนก็คือการปั๊มหัวใจ
ใช่ครับ
ทีนี้การปั๊มหัวใจเนี่ยในกรณีของการจมน้ำเนี่ยอันนี้แน่นอนแต่ถ้าเป็นกรณีอื่นเนี่ยมันมีกรณีอะไรบ้างที่เราจะเช่นว่าจะต้องปั๊มหัวใจหรือว่าต้อง เกิดอุบัติเหตุอะไรก็ได้แต่ถ้าเกิดมีลักษณะของการหมดสติเราก็ต้องปั๊มทันทีหรือว่าไง
ครับคือถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าคนไข้ไม่มีสตินะครับถ้าเราจับชีพจรเป็น
ค่ะ
นะครับส่วนใหญ่ก็จะฝึกพร้อมกับการจับชีพจร
อืม
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าเราจับชีพจรได้ นะครับ
ครับ
ถ้าจับชีพจรได้ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องปั๊มนะครับแต่
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าไม่จับแล้วไม่มีชีพจร
ค่ะ
ปั๊มเลย
อ๋อ
นะครับปั๊มเลย
อ๋อต้องเช็คจากชีพจรก่อนอย่างนั้นใช่ไหมคะอ๋อ
ครับปั๊มเลยครับหรือว่าถ้าเกิดว่าจับชีพจรไม่เป็นนะครับแล้วเรา
ครับ
ค่ะ
มั่นใจมากว่าโอ้โหคนไข้ไม่มีสติ
อืม
ค่ะ
นะครับ
อืม
ค่ะ
จะปั๊มไปก่อนได้ไม่มีปัญหานะครับเพราะเดี๋ยว
ครับ
อ๋อ
ถ้าปั๊มเสร็จปุ๊บถ้าเกิดว่าคนไข้เขาเกิดมีสติขึ้นมาเดี๋ยวเขาจะบอกเองว่าเขาเจ็บหรือเขาอะไร
อืม
ค่ะ
ตรงนั้น
อืม
นะครับ
ค่ะ
นะดีกว่าเราปล่อยให้หัวใจไม่เต้นแล้วเราไม่รู้แล้วเราก็ยังคงไม่ประเมินอยู่อย่างนั้น
อืม ครับ คือที่
อ๋อ
นะครับ
ผมถามนี่ก็หมายถึงว่า
ครับผมครับ
ผมจะ ต่อยอดไปทางคำถามในลักษณะของว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยสมมติมันมีคนป่วยที่ว่า
ค่ะ
ล้มลงมาแล้วก็
เกิดเหตุฉุกเฉินอย่างนี้ค่ะ
ขาแข้งหักอย่างเนี้ย ไอ้ขาแข้งหักเราปล่อยไว้ก่อนแต่เมื่อหมดสติเราต้องปั๊มก่อนอย่างนี้
ครับผม ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
กรณีไฟช็อตอย่างนี้เนี่ยครับ
อ๋อ
อ๋อใช่ครับใช่ครับคือกรณีไฟช็อตหรือกรณีที่เกิดอุบัติเหตุถ้า
อืม
เราเป็นคนที่เข้าไปช่วย
ค่ะ
อืม
นะครับถ้าเกิดว่าเข้าไปช่วยเนี่ยอย่างแรกอย่างที่ผมเคยบอกว่า
อืม
ทุกคนต้องปลอดภัยก่อน
ค่ะ
นะครับถ้าเข้าไปปุ๊บแล้วสถานที่ไม่ปลอดภัยเราอย่าเพิ่งเข้าไปนะครับถึงเราจะเห็นคนสลบอยู่ตรง
ครับ
ค่ะ
นั้นก็ตามแต่ถ้าเกิดแบบอยู่กลางถนนหรืออะไรแล้วไม่มีคนกั้นถนนเนี่ยอย่างที่เคยเห็นในคลิปกันบ่อยๆว่ากำลังช่วยๆอยู่แล้วเดี๋ยวมีอีกคันหนึ่งสวนเข้ามา
อืม อืมอืม ครับ
ค่ะ
อันนั้นต้องระวังเอาไว้ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจว่าปลอดภัยแล้วเราเข้าไปนะครับค่อยๆประเมิน
ใช่ อืม
นะครับประเมินถ้าเกิดว่าคนที่มีสติหรือมีอะไรพวกนี้เราสามารถรอได้
ครับ
นะครับหรือว่า
ครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนที่หมดสติพวกนี้นะครับถ้าเราอยากจะช่วยเราก็ปั๊มก่อน
ครับ
อืมอย่าง
นะครับตรงนี้
ในส่วนตัวหมอเนี่ยครับในส่วนตัวหมอที่อยู่โรงพยาบาลที่ป่าตองมาเนี่ยครับ
นะครับ ครับ
ในปีหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เราได้ช่วยชีวิตคนที่จมน้ำไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือชาวบ้านมากน้อยแค่ไหนครับ
เยอะครับ
สถิติ
สถิติเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพอดีเก็บสถิติมาด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ทั้งหมดนะครับที่จมน้ำทั้งที่เก็บสถิติของทั้งภูเก็ต
อันนี้ปีที่ผ่านมานะคะคุณหมอใช่ไหมคะปี 57
ปีที่ผ่านมาครับ
ครับ
ค่ะ
ของป่าตองกับของวชิระภูเก็ตรวมกันนะครับทั้งหมดมี82ราย
ค่ะค่ะ
นะ
โอ้ทั้งปี
ครับ
ครับเยอะทั้งปีเลยเยอะนะครับ
เลยนะ ค่ะ คือ72 นี่คือเสียชีวิตหมดเลย
ก็ ไม่ครับเสีย
ใช่ไหมหรือยังไง
อยู่ที่ประมาณ34ราย 34% อยู่ที่ประมาณ
อ๋อ ค่ะค่ะ
28-29 รายเนี่ย
โอ้
เกือบครึ่งเกือบ
แหละครับ เกือบ
ก็เยอะนะ
ครึ่ง
ครึ่ง
ก็เยอะนะก็เยอะ
เออเกือบครึ่งนะค่ะ
ใช่ครับ นะครับ
เหตุจมน้ำก็ค่อนข้างหลากหลายเพราะว่าบ้านเราทะเลล้อมรอบ
ก็
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วส่วนหนึ่งแต่แล้วก็สถิติของการ เจอเคสในลักษณะของการจมน้ำเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติคะคุณหมอ
คนไทยเยอะกว่าครับคนไทย
อ๋อ
เป็นอันดับหนึ่งเลยครับตอนนี้คนไทยเป็นอันดับหนึ่งก็จมน้ำเนี่ยเจอทั้งในทะเลแล้วก็เจอทั้งในขุมน้ำของเรา
ค่ะค่ะ ค่ะ อ๋
ครับ
นั้น
อค่ะ
ก็เด็กเป็นเด็กตอนนี้เป็นเด็กถ้าช่วงยิ่งช่วงปิดเทอม
ค่ะ
อัตราของเด็กจะยิ่งเพิ่มขึ้น
ค่ะค่ะ
โอ้ ครับ
นะครับตรงนี้
อย่างที่ทราบกันคือถ้าในช่วง
ครับ
ของปีที่ผ่านมาถ้าพูดถึงปี57ก็ไม่น้อยแล้วอย่างที่คุณหมอบอกนะคะจำนวนก็ประมาณสัก82ราย
อืม 82 ราย
นะคะแต่ถ้าในรอบต้นปีจนถึงณปัจจุบันนี้ก็นี่ก็ย่างก้าวเข้าสู่เดือนเมษา
เมษาแล้วครับ
นะคะก็ยังไม่ถึงครึ่งปีเลยนะคะสถิติของปีของต้นปีจนถึงณตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอเท่าที่ข้อมูล
ของต้นปีตอนนี้เรายังไม่ได้
ไม่ได้เก็บสถิติ
ครับ
เก็บสถิติของต้นปีเอาไว้
แต่คุณหมอมีโอกาสได้ไปช่วยเคสจมน้ำบ้าง
ใช่
ช่วง
ยังคะ
ครับใช่ครับ
เขาเรียกคิด
คะ
เราพูดแบบเชิงธุรกิจนะช่วงไตรมาสแรก
ค่ะ
ช่วงไตรมา
ช่วงไตรมาสแรกยังไม่มียังไม่ได้เก็บสถิติเท่าไหร่
ทำไมเจอ
ครับผม
นะคะต้องรอประชุมก่อนว่าอย่างนั้น
ครับ
ครับ
ใช่ครับขอ
นะคะแต่ว่าคุณหมอมีโอกาสได้ไปช่วยในตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนี้ได้มากน้อยขนาดไหนแล้วคะ
ครับ คือส่วนใหญ่ทางของทางโรงพยาบาลเนี่ยครับจะเป็น
ค่ะ
ครับ
ตั้งรับ
อ๋อ
อยู่ในโรงพยาบาลสำหรับให้คนที่จมน้ำ
ค่ะ
ส่งเข้ามา
ส่งเข้ามา
อืม
นะครับส่งเข้ามาก็มีเกิด
อ๋อค่ะ แต่ก็มีบ้างแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับเกิดมันมีพวกแบบเหตุการณ์ที่น่าเรียนรู้อีก
ค่ะ
อืม
หลายอย่าง
ยังไง
อืม
มาก
คะคุณหมอยังไงที่บอกว่าเรียน
เช่นครับ
อย่างเช่น
รู้
สมมุติไม่ใช่สมมุติอย่างเช่นแบ่งเป็นที่ทะเลอย่างเช่นที่ทะเล
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ
สมมุติ คนเจ้าหน้าที่ที่เขาปักธงเตือนเอาไว้อะครับ
ค่ะค่ะ
เช่นปักธงแดงเตือนไว้แล้วว่า
อืม
ค่ะ
ตรงนี้
ห้ามลง
ธงแดง
อืม
ค่ะ
ห้ามลงแต่โหเยอะมากครับที
ค่ะ เค่สที่จุดที่ปักธงแดงมีเคสลงเยอะมากว่าอย่างนั้นแต่ตรงที่ไม่ปักไม่ค่อยมี
ลงไป ใช่ครับลงไปมี ไม่มี
อันนี้เป็นชาวต่างชาติหรือว่าคนไทย
มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติครับ
โอ
อ๋
้
แต่ว่าคนที่ไม่ค่อยเชื่อเนี่ยจะเป็นพวกคนจีนซะมากกว่า
อ
โอ้
นะครับคนจีนคนรัสเซียครับแต่ว่าคนไทยก็เจอบ้างคนไทยนี่ก็เข้ามา
อ๋อไม่เชื่อคำเตือน ค่ะ
อืม
บ้างนะครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
ก็เป็นคนที่แบบมั่นใจว่าตัวเองว่ายน้ำเก่ง
อ่า
แต่ว่าเตือนไว้เลยครับคนที่คิดว่า
อืม
คิดว่าตัวเองเก่งนี่แหละ
ตัวเองว่ายน้ำ
อืม
ค่ะ
เก่งเนี่ยในทะเลเนี่ยครับ
ค่ะ
คลื่นเนี่ยเวลาตอนมาเนี่ยคลื่นไม่แน่นอนนะครับแล้วก็คลื่นมี
ค่ะ ค่ะ
อืม
การม้วนกลับเข้าไปนะครับ
ใช
อื่
นั้น
ใช่
มอืม
ต้องระวังไว้เลย
อืม
ถึงจะแข็งแรงยังไงก็ตามเนาะ
นะครับ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ค่ะเออพวกชอบท้าทายอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วก็ ใช่ครับ
เราเปลี่ยนวิธีสิคะคุณหมอสมมติว่าคุณหมอบอกว่ามีทีมที่ไปปักธงแดงตรงนั้นแล้วคนจะลงเยอะเราก็แกล้งเอาธงแดงไปปักที่มันเล่นได้ไงคุณหมอใช่ไหมเอามันปักคนละที่กันคนแบบนี้มันน่าจะ
ไม่แต่บาง ไม่
อ่านะ
มีนะ
แต่ว่าบังเอิญในช่วงหน้ามรสุมมันเล่นไม่ได้ทั้ง
ค่ะ ไม่
<laughs> ทั้งหาด
มันเล่นไม่ได้ทั้งอ่าวเลยนะ
ได้ทั้งทะเล อะไรอย่างนี้คือต้องมีไงคน
ครับผม
อืม
ลักษณะแบบนี้ก็คือชอบ
อืม
ใช่
ลองของอย่างนี้ก็มีเยอะใช่ไหมคะ
มีครับแล้วก็อย่างในกรณีของสระน้ำนี่
ค่ะ
ครับ
ก็มีอันที่เราเป็นต้องเรียนรู้ได้หลายอย่างอย่างเช่น
ค่ะคือ
อืม
มีคนจีน
ค่ะ
ผมเจอคนจีนที่เป็นแม่พาลูก
ค่ะ
ครับ
มานะครับลูกก็อายุประมาณขวบสองขวบเนี่ยครับนะมาถึงแล้ว
ค่ะค่ะอุ้ยขวบสองขวบยังเล็กเลย
เขา ก็เปลี่ยนชุดให้ลูก
ค่ะ
นะครับคือแล้วก็ตัวเองเนี่ยก็ไปเปลี่ยนชุดมาเหมือนกันแต่ว่าทิ้งลูกเอาไว้อยู่ริมสระน้ำโดยที่
อืม อ๋
อ้าว
ไม่มีใครดู
อ
อ้าว
นะครับแล้วก็เปลี่ยนชุดแล้วลงขึ้นมาถึงลงมาถึงก็
ครับ
ลูกดำน้ำไปแล้ว
ลูก ปั๊มเรียบร้อยแล้วครับอย่างนี้
โอ้อันตรายมากอันตรายมาก
ตรงนี้นะครับอันนี้อันตราย
โอ้
ใช่
ครับอันนี้อันตรายเพราะฉะนั้นของเด็ก
นะคะ เคสโดยเฉพาะเด็กเล็กๆอันตราย
หรือว่าหรือว่าเคสแบบนี้หรือว่าแกจะดูไอ้คลิปนั้นมากเกินไป
ค่ะ คิดอะไรคะ
คลิปที่ว่าที่ฝรั่งพยายามที่จะเอามานำเสนอตอนที่ว่าไอ้เด็ก
การวิธีการให้เด็กเล็กๆอะนะ
เด็กขวบ เด็กขวบกว่าๆโยนมาในน้ำแล้วก็เอาว่าย
ค่ะ แล้วก็ให้เขาดิ้นเอาเองอะนะอ๋อเออมันนั่นลูกเขาไงเขาไปได้ไง
แต่มันไม่ แต่มันไม่ใช่เสมอไปนะไม่ใช่เสมอไปนะ
ไม่ใช่เสมอไปอันนั้นแหละค่ะจมน้ำเลยอันนี้อันตรายมากต้องดูเขาถึงบอกว่าต้องมีสติในการเสพข่าวอะไรอย่างนี้นะคะนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจคุณหมอขายถามย้อนกลับไปเรื่องของวิธีการปั๊มหัวใจสักนิดหนึ่งจริงๆแล้วเขาบอกว่าการปั๊มหัวใจ
เออ ครับ ครับ ครับครับ อืม
หนึ่งละก็คือต้องประสานมืออย่างที่คุณหมอบอกใช่ไหมคะแต่วิธีการปั๊มก็ใช่ว่าจะปั๊มแบบประมาณว่าคือเรามีแรงเท่าไหร่เราจะใส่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 ไปมันมีจังหวะด้วยเท่าที่ตู่ทราบข้อมูล
ครับ
มีจังหวะด้วยครับมีจังหวะด้วยครับครับผม
มา ในการปั๊มจริงๆต้องปั๊มยังไงคะคุณหมอเอาแบบพื้นฐานก่อนถ้าเกิดว่าคุณหมออยากจะบอกให้กับคุณผู้ชมที่ติดตามรายการ
ก็
ครับ
อยู่ฟังผู้ปกครองที่ดูรายการเราอยู่น้องๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จริงๆมันต้องเป็นยังไงคะคุณหมอ
ปั๊ม คือจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยคือถ้าเป็นต้องปั๊มคนเดียวเนี่ยครับเราก็ให้ปั๊มนับ
ค่ะ
1นาทีเนี่ยได้ประมาณ30ครั้ง
อ๋อ
นะครับปั๊ม 30แล้วก็ช่วยหายใจ
ค่ะ
นะครับเราก็วิ่งไปช่วยหายใจ
ค่ะ อ๋อ
นะครับ
อืม
ค่ะ
หรือว่า ถ้ามี2คนก็ปั๊ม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 30 แล้ว
ค่ะ แล้วก็เว้นจังหวะแล้วก็ให้อีกคนหนึ่งช่วยหายใจนะคะอันนี้คือพื้นฐานกันก่อนเบื้องต้นส่วนวิธีการอยากรู้หรือว่าเรียนรู้อะไรยังไงเนี่ยก็
ก็หายใจใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
คุณก็ไปศึกษากับทางโรงพยาบาลได้
ว่า ครับว่าจะปั๊มตรงจุดไหนแล้วก็
นะคะ ค่ะ
อืม
ลงแรงเท่าไหร่ต้องกดลึกเท่าไหร่
ค่ะ
ครับ
นะครับอันนี้นะครับที่ตรงนี้
ค่ะ นะคะตอนนี้บ้านเรา
กดแบบให้มันให้มันยุบลงไปเลยอย่างนั้น
ครับส่วนมากก็
ค่ะ
แล้วมันจะเด้งกลับ
จะเป็น
เขาบอกว่าวิธีการต้องใช้ตรงเนี้ย
ใช่ครับ ต้องใช้ตรงนี้ใช่
ส้น
นะคะต้องส้น
ครับ
มัน
มือ
แล้วก็
นะคะเอาไอ้นี่ลงก็ฟื้นมาจริงละค่ะแต่ว่าหน้าอกได้ไปหมดเลยอะ
แต่เคย แต่เคยมีนะนี่เรื่องจริงเลยไอ้คนที่ปั๊มนี่อายุมากไง
ยังไงคะ ค่ะ
แล้วก็ตัวเองลืมนึกไปว่าตัวเองนี่เป็นโรคหัวใจอยู่ด้วย
เอาอย่างนี้ดีกว่าหมายถึงพี่หน่วยเองใช่ไหมคะอ๋อเหรอ <laughs> ไม่ต้องไปยกตัวอย่างคนอื่นอยู่
ไม่จริง คือ คือไปปั๊มปั๊มแล้วปรากฏว่าตัวเองเนี่ยมานั่งช็อก
อ๋อมันเหนื่อยอีกทีนึงลืมตัวเองไง
เหนื่อยไงเหนื่อยอ่า
นี่ครับ
อันนี้อันตรายอันตราย
อันนี้อันตราย
ครับ
นะต้องดูตัวเองด้วยเหมือนกัน
ใช่
ตัวเองด้วยเหมือนกัน
คนที่ต้องไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
แต่ว่าอย่างที่คลิปเมื่อสักครู่ที่เราเอามานำเสนอเนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นคลิปที่เกิดขึ้นในส่วนภาคอีสานแต่ข้อมูลบอกมาเนี่ยน้องเขารอด
รอดใช่ใช่
นะคะเพราะว่าหลังจากปฐมพยาบาลแล้วก็มีการนำส่งโรงพยาบาลกันไป
ครับ
นะอาจจะด้วยวิธีการที่ถูกต้องบ้างไม่ถูกต้องบ้างแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็บอกว่าสิ่งสำคัญคุณหมอบอกแล้วว่าต้องมีสตินะคะคุณหมอมีอะไรอยากจะฝากคุณผู้ชมไหมคะเรื่องของเหตุจมน้ำซึ่งถือได้ว่าจากนี้ไปยังอยู่ในช่วงของการปิดเทอมด้วย
อืม อืม
ครับ
ครับ
มีผู้ปกครองหลายๆท่านที่อาจจะ
ครับ
ปล่อยปละละเลยอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะภูเก็ตเราเกาะทะเลทั้งนั้นเลย
ครับ
อ๋อ
นะคะอยากจะบอกอะไรคุณผู้ชม
อืม
มีครับ
บ้างค่ะเชิญค่ะ
พอดีผม list มาอยากจะฝากไว้หลายเรื่องเลยครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
<laughs> ครับผม ก็
ค่ะ
อันแรกเลยนะครับเวลาผู้ปกครองตอนที่จะไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก่อนที่จะไปเนี่ยครับอย่าไปคนเดียว
อืม
นะครับอย่าไปคนเดียวอย่าลงเล่นน้ำคนเดียว
อืม
อืม
ค่ะ
เพราะว่าถ้าลงเล่นน้ำคนเดียวเกิดมีอะไรขึ้นมาเราไม่สามารถที่จะช่วยได้นะ
ใคร
ค่ะ
ครับคนรอบๆก็ไม่สามารถที่จะไปเรียกได้
ก็ไม่รู้ ใช่ ครับ
ค่ะค่ะ
นะครับ ก่อนลงน้ำเนี่ยไม่ควรกินอาหารก่อนครึ่งชั่วโมง นะครับ
อ๋อเหตุผลค่ะคุณหมอ
เพราะว่าจะสำลัก
อ๋อ
อ๋
คืออาหารที่อยู่ในกระเพาะแล้วเวลาตอนที่เราเล่นเหนื่อยๆ
อ ค่ะ
เขาจะสำลักขึ้น
อ๋อ
อ๋อ
มานะครับแล้วจะสำลักลงปอดแล้วเวลาตอนสำลักเนี่ย
ค่ะ
เราจะมันจะแพนิคมันจะดิ้นแล้วมันก็จะจมนะครับนะตรงนั้น
อ๋อ อ๋อ เข้าใจเลยเรานึกถึงอาการเพราะเราเคยเกิดอาการสำลักได้
เนาะ
ใช่
ค่ะค่ะ
ตรงนั้น
ครับ
ครับ
แล้วยังไงต่อคะ
แล้วก็คนเด็กที่อายุต่ำกว่า7ปีเนี่ยครับ
ค่ะ
เวลาที่ไปลงเล่นน้ำเนี่ยที่ผู้ปกครอง ใช้มั่นใจว่ามีห่วงยางแล้วหรือมีพวกชูชีพที่ใส่
ค่ะ ชูชีพแล้ว
ครับ
แล้วเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ต้องระวังไว้นิดนึงเพราะว่าอันนั้นไม่ใช่อุปกรณ์ช่วยชีวิตนะครับ
อืม
อา
อันนั้นถือว่าเป็นของเล่นที่น้องเขาจะไปเล่นได้เนาะเราไม่
อ๋
อืม
มั่นใจเรา
อ
อืมอืม
ไม่สามารถบอกได้ว่าเวลาตอนที่น้องเขาว่ายเนี่ยจะไปเกี่ยวกับอะไรหรือเปล่าแล้วทำให้รั่ว
ครับ อืมอืม
คือสมมติว่าถ้าเกิดว่ารั่ว
อ๋อใช่ว่ามีชูชีพแล้วจะรอดเสมอไปอย่างงี้
ใช่ครับเวลาตอน
อืม
ค่ะ
ถ้าเราคลาดสายตาไปแล้วเกิดรั่วขึ้นมาน้องเขา
ใช่ใช่
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้
อ๋
ใช่ใช่
อันนี้ต้องระวังไว้
ครับ
อ
นิดนึง
ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับนะ แล้วก็
ต่อมา
เวลาตอนเล่นเนี่ย ลงเล่นในที่ที่จัดให้เพราะว่าบางที่เนี่ยมันเขาจะมีพวกตอไม้
ค่ะ ค่ะ
หรือว่ามีเศษหิน
ใช
อืม
หรือว่า
่
อืม
แล้วในทะเลบางที่ก็จะเป็นพวกเรือนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ครับผม
ครับ
นะคะนะคะอะก็
ครับ ครับผม
ถือได้ว่ายังมีอีกนิดๆหน่อยๆคุณหมอคะเชิญค่ะค่ะค่ะ
มีอีกมีนิดหน่อยเอาที่สำคัญสำคัญเลยแล้วกันนะครับก็อย่างเช่นพวกเครื่องประดับที่ใส่กับชุดที่ใส่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
ชุดหนักๆพวกชุดยีนพวกนั้นอย่าพึ่งนะครับเครื่องประดับพวกที่ใส่เท้าเดี๋ยวจะไปเกี่ยวกับพวกขอนไม้ขึ้นมาไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
อืม
อันนี้ที่สำคัญ
อื เหล่านี้
ครับ
นะครับใช่ครับ
เป็นต้นนะคะอย่าง
ครับ
อันนั้นเนาะ
ที่บอกแล้วเขาเลยให้ใส่เสื้อผ้าที่มันน้อยชิ้นแล้วก็บางเบานั่นคือที่มาที่
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ไปไม่ใช่ว่าอยากจะโชว์รูปร่างร่างกายสักอย่างเดียวไม่ใช่
ใช่ครับ
ครับ
นะคะเอาละค่ะนี่เป็นข้อมูลที่เกี่ยวเนื่องแล้วก็หยิบมา นำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะในรายการของเราแหลงข่าวรอบเกาะกับช่วงแหลงข่าวเล่าคลิปนั่นเองค่ะกับนายแพทย์คณินนะคะกีรติพงศ์ไพบูลย์นะคะท่านก็มาพูดคุยเรื่องของคลิปนะคะเกี่ยวกับเด็กจมน้ำ
ครับ นักข่าวเล่าคลิป ถือว่า ครับ อืม
จากนี้ไปเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังตัวเองให้มากขึ้นดูแลลูกหลานตัวเองให้มากขึ้นใส่ใจลูกหลานตัวเองให้มากขึ้นเตือนลูกหลานตัวเองให้มากขึ้นนะคะกับเรื่องของเหตุหรือว่าจะไปเล่นน้ำเล่นท่าตรงจุดไหนอะไรยังไงนะคะเพื่อป้องกันการเกิดเหตุได้นั่นเอง
ครับ ครับ
นะคะฝากกันไว้ด้วย
วันนี้ต้องขอบคุณครับคุณหมอคณินเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติมาให้ข้อมูลถือว่าวันนี้ได้ข้อมูลเยอะครับได้ความรู้เยอะอย่างน้อยก็การปั๊มหัวใจ
ขอบคุณคุณหมอนะคะ ใช่
การช่วย ผายปอดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะมีกระบวนการที่ถูกต้องอยู่และที่สำคัญคือข้อเตือนใจข้อพึงระวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นน้ำในที่ควรเล่นเครื่องประดับทั้งหลายทั้งปวงที่คุณหมอได้กรุณาให้ข้อมูลมานี่คือสาระที่มันเป็นประโยชน์ทั้งนั้นกับชีวิตของทุกๆคน
ค่ะ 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 ใช่ค่ะเดี๋ยวขออีกนิดนึงนะคะไหนๆก็พูดถึงเรื่องของ
ครับ อืม
ขอบคุณคุณหมอไปแล้วนะคะขอบคุณชุดด้วยในอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันร้านดีว่านะคะก็สนับสนุนชุดนะคะสนใจก็ติดต่อคุณอัสมากันได้อยู่ใน
อืม ครับ อืม
Expo นะคะศูนย์การค้า Expo เลยทีเดียวกับร้านดีว่า
ครับ
Expo ค่ะขอบคุณด้วยนะคะอ่ะ
ครับอืม คุณหมอก็เสื้อซื้อเองนะครับไม่ต้อง
ค่ะ <laughs> ขอบคุณเสื้อคุณหมอซื้อเอง <laughs> จะพูดทำไมเนี่ย
<laughs> คือวันนี้ก็เราทั้งสาม
<laughs> ค่ะ
ลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสาระประโยชน์เกิดขึ้นกับทุกท่านเลยครับถ้าท่านมีสติ
ค่ะ ค่ะ
เชื่อฟังแล้วก็ไม่ประมาทครับแล้วจะอยู่สังคมอย่างมีความสุขครับวันนี้ขอทุกท่านมีความสุขครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปไม้ไปไม้ ไปเตี๋ยวปักใต้ ไปแร่ดังลุง ไปแร่โนรากินแกงไตปลา ไปกินสตอ ลองแล่ข้าวยำกินน้ำหมูตู ไปไม้ไปไม้